ครับนี่คืออ้อยตอแรกนะครับ เป็นอ้อยตอ เห็นไหมครับ งานจะท่วมหัวแล้ว เพราะว่าตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ต้นทุนการเอาหญ้าศูนย์บาท อันนี้ดูใบ ใบนะครับ นี่ มันย่อยสลายหมดแล้ว มันเป็นตมหมดแล้วครับ นี่ย่อยสลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็คุมหญ้าได้ดีที่สุดเลย นี่เขาเรียกว่ายาคุมหญ้าธรรมชาตินะครับ ใบอ้อยนี่ฉีด อ่าสารสหายไปรอบเดียวนะฮะอ่าเพราะว่าตรงเนี้ย ดินมันไม่เสียครับ ดินมันดี เพราะว่าเกิดจากที่เราไม่เอาอ่าปุ๋ยที่ทำลายดินมาใส่ดินนะฮะตัวนี้ก็ใส่แค่เคมีญี่ปุ่นครับ รอบเดียวก็คือจบนะฮะอันนี้ก็คือมันงามมาจะทำให้เรานี่ลดต้นทุน แล้วก็ผลผลิตนี่เพิ่มนะครับ อันดับแรกลดยังไง ต้นทุนเอาหญ้าศูนย์บาท ใช้จอบด้ามเดียวนะฮะหญ้าไม่ได้เอาเพราะใช้ยาคุมหญ้าธรรมชาติสองครับ อ้อยนี่มันจะใหญ่ใบใหญ่ใบหนาใบบันต้านทานโรคและแมลงนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ข้อที่สามก็คือเราจะตัดง่ายมันเป็นลำเห็นไหมครับนี่เป็นลำเป็นลำนะฮะใหญ่มากๆเลย <coughs> เห็นไหมครับนี่นี่ครับ มันมันมีแต่ลดต้นทุนทั้งนั้นเลยพูดง่ายๆว่า รอบอ่าอ้อยตอสองตอสามนี่แทบที่จะไม่ได้ทำอะไรครับ รอตัดเอาอย่างเดียวเลย รอตัดเอาอย่างเดียวหญ้าก็ไม่ต้องเอาครับปุ๋ยก็ใช้แค่สามสหายพ่นแค่นั้นเอง มันทำให้เรานี่ครับกำไรล้วนๆไม่มีต้นทุนในการทำอ้อยเลย โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆ สงสัยสอบถามครูแม็กได้ครับ